หลายคนค่ะคงรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนสำหรับทางด้านคุณเมย์ปทิดากำเนิดพลอยหรือว่าที่เราคุ้นชื่อในวงการของเขาว่าเมย์เฟื่องอารมณ์ซึ่งต้องบอกว่าเธอค่ะเป็นทั้งนักแสดงเป็นนางแบบเป็นพิธีกรแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เป็นผู้จัดละครที่มีชื่อเสียงมากๆเลยโดยตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการค่ะคุณเมย์เนี่ยมักจะได้รับบทนางร้ายซึ่งเธอเองก็สามารถถ่ายทอดบทบาทเหล่านั้นออกมาได้อย่างเข้าถึงจนกลายเป็นที่จดจำของผู้ชมจำนวนมากค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะต้องบอกว่าคุณเมย์ปทิดาค่ะในช่วงหลังเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้ปรากฏตัวในหน้าจอสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวเขาเองค่ะก็ได้ลดบทบาทจากการเป็นนักแสดงแล้วก็หันมาโฟกัสงานเบื้องหลังแล้วก็หันมาดูแลครอบครัวมาดูแลลูกสาวอย่างน้องมายูหลังจากที่เขาเนี่ยได้สมรสกับคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าทั้งคู่ค่ะได้มีการจดทะเบียนสมรสกันอย่างเงียบๆเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนนั่นก็คือน้องมายูซึ่งทางด้านคุณเมย์เองเนี่ยปัจจุบันค่ะก็ทุ่มเทให้กับบทบาทคุณแม่อย่างเต็มที่ค่ะและอย่างไรก็ตามค่ะก็ต้องบอกว่าคุณเมย์ปทิดาแล้วก็คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีรูปภาพคู่กันลงค่ะส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นคุณเมย์ถ่ายกับน้องมายูหรือว่าคุณหนุ่มถ่ายกับน้องมายูทำให้หลายๆคนก็มักจะเข้ามาถามหารูปคู่จากทั้งคู่ค่ะซึ่งล่าสุดค่ะก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมาเมื่อคุณเมย์เฟื่องอารมณ์ค่ะได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์หลังจากที่เขาเนี่ยมีการไลฟ์สดซึ่งมีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้แม่กับพ่อลงรูปคู่กันซึ่งคุณเมย์ค่ะก็เลยได้มีการตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวค่ะว่าอยากให้แม่กับพ่อลงรูปคู่กันอยากให้อยากให้เราทุกคนเนี่ยชอบเสพกันเนอะเสพดูเสพชมเสพรู้เราต้องหยุดการเสพแล้วกลับมาอยู่ในโมเมนต์ของตัวเองในชีวิตของตัวเองดูนะทุกคนใช้ชีวิตในความเป็นจริงอย่ามองอะไรในความที่เสพชอบเห็นชอบอยากบางทีเรื่องเหล่านั้นไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็นก็ได้หัดใหม่นะมีชีวิตที่มีความสุขจริงๆชีวิตที่เป็นจริงฝึกทุกคนต้องฝึกอย่าเอาแต่ภาพอย่าเอาแต่สิ่งสวยงามรู้เปล่าอันนี้บอกกันให้ทุกคนรับรู้ในชีวิตจริงๆที่อยากให้ทุกคนรับรู้ผ่านอะไรมาเยอะค่ะทุกคนขาอาจจะดูหน้าเหมือนเด็กแต่อายุจะห้าสิบแล้วแก่แล้วทุกคนไม่ใช่วัยรุ่นผ่านอะไรมาเยอะก่อนจะทิ้งท้ายค่ะว่าไม่มีภาพไม่มีอะไรนะคะมีแต่เรื่องจริงเราทุกคนมีแต่เรื่องจริงกันทุกคนเนอะเข้าใจเข้าใจแหละทุกคนอยากเห็นเข้าใจหมดนี่แหละซึ่งงานนี้ค่ะหลังจากที่คุณเมย์ปทิดาค่ะได้ตอบกลับแบบนี้ค่ะก็ต้องบอกว่ามีคนเนี่ยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตอบคำถามของคุณเมย์กันอย่างยกใหญ่ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ตำหนิค่ะ บอกว่าทำไมเรามีความรู้สึกว่าเขาแยกกันนานแล้ว หรือเราคิดไปเอง หรืออีกคนค่ะก็บอกว่าแล้วมาไลฟ์ทำไมหรอคะ ถ้าคนเขาจะเข้ามาถามแล้วไม่ได้อะไรเลยและเจ้าของที่เป็นคนถามคำถามนี้เนี่ยเขาก็เข้ามาแสดงตัวค่ะ เขาบอกว่าคำถามนี้เนี่ยเขาเป็นคนถามเองในไลฟ์ ซึ่งเขาก็งงที่แม่เมย์ตอบและแอบเสียใจนิดๆ เราเป็นแฟนคลับของทางครอบครัวเลยค่ะ และอีกคนค่ะก็บอกว่าเป็นคนที่ดูไลฟ์แล้วเครียดตลอดเลย ซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกว่าคนถามหรือแฟนคลับเนี่ยเขาอาจจะแค่อยากเห็นรูปอยากเห็นรูปคู่มันก็น่ารักดี ซึ่งคุณเมย์เนี่ยอาจจะดูเครียดเกินไป ซึ่งก็มีชาวเน็ตเนี่ยแนะนำว่าถ้าคิดจะไลฟ์เนี่ยก็ต้องไลฟ์แบบ joy ๆ ต้องเตรียมตัวตอบคำถาม ยิ่งเป็นดารา ถ้าไม่อยากตอบคำถามเหล่านั้นเนี่ยมันก็เลยแทบจะแบบว่าแทบจะทำให้ออกทะเลไปไกลเป็นต้นค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่างานนี้ค่ะทำเอาหลายๆคนเนี่ยก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์คุณเมย์กันอย่างมากมายค่ะ โดยคลิปดังกล่าวเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมจากคลิปนี้กันค่ะ
Feeling มันคือแบบเหมือนเราวีนอะคนก็คงมองมั้งว่าแบบ มันดูไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอาจจะมองว่าเฮ้ย ปกติที่มองเราก็เป็นแบบ โอเคแบบ ไม่ใช่เหวี่ยงวีนอย่างนี้แล้วพอ ทำไมถามเรื่องพี่หนุ่มต้องเหวี่ยงตลอดอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมองว่าแบบเป็นไร อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไงคือแต่อาจจะแบบ ทำไมชอบไม่ชอบไม่ชอบตอบทำไมต้องหงุดหงิดทำไมหรอเลิกกันหรออะไรเงี้ยเออมันก็เลยอาจจะทำให้เขารู้สึกตรงนั้นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งเข้าใจได้ค่ะมันอาจจะเป็นคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าก็จะจะบอกทุกคนนะว่าแบบ โอเคไม่ได้ตั้งใจแต่อาจจะเป็นเพราะว่าโมเมนต์นั้นน่ะมันมันแบบ เออ แหมฉันกำลัง ชุดฉันอยู่นะชุดฉันสวย แล้วเธอมาถามฉันเรื่องอะไรอย่างนี้แล้ว มันก็เลยอาจจะทำให้ มันไม่ได้มันไม่ได้ตั้งใจมาตอบไง มันไม่ตั้งใจมาตอบเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรไงมันตั้งใจอยากจะ present ชุดไงแล้วพอมาจังหวะ อย่างเงี้ยเราก็เลยอาจจะเป็นคน ถ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบนิสัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้ดู สั้นๆด้วยอาจจะทำให้ดูดู มวลแล้ว ทำให้ ไปขัดอกขัดใจหรือไม่ถูกใจ คนที่เขามาดูว่าอะไรวะ ถามแค่เนี้ย ต้องพูดจะแบบ เยินยาว เป็นอ้อม อ่าอะไรอย่างเงี้ย ข้ามไปก็ได้ถูกปกติก็ข้ามนะเพราะมันเยอะมากข้ามแต่ว่าวันนั้นอาจจะเป็นประเด็นแบบ ดันไปแบบ อะไรอย่างนี้ไง ก็เลยทำให้เป็นประเด็น ใครเป็นประเด็น ไม่ใช่ขัดใจเขาหรอกค่ะตัวเขาเองเขาคงไม่ติดใจหรอกไม่ว่าคนที่ถามอ่ะ เขาอาจจะไม่อะไรหรอกอืมแต่ว่า คนที่พอเอาไปลงอะไรอย่างเงี้ย ตัดคลิปสั้นๆไปอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็พอพอแบบเอาไปแล้วก็ เป็นคำตอบอย่างนั้นด้วยแล้วก็ ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วคนก็เข้ามาแบบเหมือนคนแบบเข้ามาแบบกระโจนกันแบบได้ทีก็เวลาอวยเราก็อวยกันฉ่ำนะเวลาจะว่าเราทีก็ว่ากันฉ่ำอย่างเงี้ยเออเข้าใจว่าคนที่แบบสะใจอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็เอากันเชียวอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะ อยากพูดคุยกับเมย์หรือทุกคนมีอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองอยากจะปรึกษาหรือทุกคนอยากจะคุยเรื่องของตัวเองอ้าวลูกอะไรหนูแม่คิดว่าหนูไปแล้ว
แม่ หนูโทรหามามีไม่รับ
ก็มามีปิดนี่ไงทำไมหนูว่าไงคะ
ไม่อยากสระผม แม่ แม่หนูไม่อยากสระผม แค่วันนี้วันเดียวเดี๋ยวหนูสระพรุ่งนี้ เดี๋ยวหนูสระพรุ่งนี้
แม่กำลังไลฟ์อยู่
แม่เดี๋ยวหนูสระพรุ่งนี้
ไป
ได้ไหมเดี๋ยวหนูสระพรุ่งนี้
ไปไป เออไปเร็ว
โอเค เย้
แม่ เป็นเพราะไลฟ์พอดี ฮึม แม่ ไม่อยากจะแสดงตัวตนที่แท้ออกมา แม่
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์